This is Met one oh seven F M.
Met Interview. Met Interview.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met Interview. Met
เอสเตอร์ต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงที่สองนะ แล้วก็อย่างที่ต้นบอกไว้นะครับว่าช่วงนี้เรามีแขกรับเชิญมาอยู่กับเราด้วยนะวันนี้เขามาฝากเพลงด้วยขอเสียงต้อนรับฝุ่นหน่อย เย
สวัสดีครับ
้ฝุ่นทักทายเมสเตอร์สักนิดนึงครับก่อนที่เราจะไปเข้าการ interview กัน
ครับ สวัสดีครับ ฝุ่นนะครับ เป็นศิลปินจากค่าย Rats Record
เย้อ่ะก่อนจะมาคุยกันถามคุยแบบว่าถึงที่มาที่ไปเล็กน้อยก่อนละกันก่อนจะไปเข้าเพลงนะว่าเริ่มต้นทำเพลงแล้วก็เข้าสู่
ครับผม
industry นี้ได้ยังไงครับ
ครับ ก็ตอนแรกฝุ่นมาจากทำวงครับ มาจากทำวงก่อน
ครับ
ก็คือทำเป็นวงชื่อ The Picnic
อืม
ครับ อยู่อ่าก่อนหน้านี้ก็คือทำวงประมาณ สี่ ปี สามสี่ ปีได้ แต่ว่าอันนี้ก็คือเราออกมาทำเหมือนเป็นอ่าเป็นเส้นทางเดี่ยวแล้ว
ครับ
ก็คือออกมาทำในชื่อฝุ่นเนี่ยแหละครับผม
โอเค
ใช่
แล้วเพลงแตกต่างจากตอนที่อยู่ปิกนิกไหม
ตอน The Picnic มันจะมีความอินดี้ร็อกมากกว่าครับตอนนี้มันจะลดความร็อกลงไป
ครับ
แล้วก็มันจะเพิ่มแนวอะไรเข้ามาอีกไม่รู้เต็มไปหมดเลยที่อยู่ในหัวเราใช่ครับ
อือหือ หลากหลาย โอเค แล้วเอ่อทำไมถึงอยากเป็นนักร้อง แบบอะไรทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย อยากจะแบบเป็นศิลปินอะไรเงี้ย
เอ่อจริงๆก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> มันมันคือแค่เราชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็ก
ทำไปทำมาเราชอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือชอบเล่นกีตาร์ร้องเพลงกับเพื่อนอะไรตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเวลาแบบไปไหนมาไหนพกกีตาร์ไปแล้วมัน
โอเค อืม
มันได้เพื่อนมันได้แบบได้ enjoy กันอะไรเงี้ยครับเราก็เลยแบบเล่นร้องเพลงมาตลอดแล้วก็มาวันหนึ่งก็เอ้ยอยากมีเพลงเป็นของตัวเองว่ะ
โอเค ครับ
อะไรเงี้ยครับก็เลยลองแต่งเพลงของตัวเองตอนแรกแต่งเป็นภาษาไทยตอนหลังก็แบบ เอ้ยอยากลองแต่งเป็นอังกฤษบ้างมาจากความอยากลองนู่นลองนี่เต็มไปหมดเลยครับใช่
อือหือ โอเค เราก็มาถึงเพลงล่าสุดก็คือ Dialogue
ครับ
เล่าที่มาที่ไปเพลงนี้นิดนึงได้ไหมว่ามันมันเอ่อเกิดจากอะไรแล้วก็มันเล่าถึงอะไรบ้าง
ครับ dialogue มันก็คือมันแปลว่าบทพูดเนาะ
ครับ
ก็คือเหมือนมีช่วงหนึ่งครับที่ฝุ่นเหนื่อยกับแบบการพูดคุยกับคนทุกอย่างเหมือนเป็นช่วงที่แบบช่วง เบรกต้องเบรกตัวเองมาประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยครับเสร็จแล้วมีอยู่มาวันหนึ่งเรากลับไปที่บ้าน
อืม
<laughs> แล้ว แล้วไปนั่งอยู่กับหมาครับ หมาของฝุ่นชื่อเสาๆ
อืม
แล้วแบบเหมือนนั่งอยู่เฉยๆเลยแบบไม่ไม่ได้คุยอะไรกันเลยแต่แบบ มันรู้สึกแบบเออมันสบายใจจังมันไม่เห็นต้องมี dialogue อะไรกันเลยอะไรอะไรเงี้ยฮะมันก็เลยมาจากไอ้ตรงนี้ที่ว่าเออ
อ่า
with you I need no dialogue at all เลยเลยพูดเล่าในมุมที่ว่าเออจริงๆมันมีความสัมพันธ์ในแบบที่
อ่า
ความเงียบเนี่ยมันกลายเป็น safe zone ได้เนี่ยไอจุดนั้นเป็นจุดที่เราแบบเราควร keep มันไว้นะเพราะว่าปกติเวลาแบบเราสมมติอยู่กับใครสองคนหรือว่าอยู่กับเพื่อนอยู่กับอะไรอย่างเงี้ยครับจังหวะ dead air จังหวะเงียบอะไรเงี้ยมันจะเป็นจังหวะที่อึดอัดใช่ไหมฮะ
อืมมันจะ awkward มันจะแบบ
ใช่
อืม
มันมันจะมันจะเป็นจังหวะที่แบบ เพราะฉะนั้นคือถ้าถ้าอยู่กับใครแล้วเรารู้สึกว่าไอ้ความเงียบนั้นอ่ะมันสบายใจได้แสดงว่าโอ้มันเป็นสัญญาณที่ดีเลยล่ะอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะเออดีเออไม่เคยคิดในมุมนี้มาก่อนแต่ว่าตอนนั้นอาจจะเป็นช่วงแบบ
ครับ
เบื่อเบื่อคนด้วยปะ
ครับวุ่นวุ่นวายในหัว
เบื่อเจอเจอมนุษย์อะไรอย่างงี้เนาะ
เบื่อเจอมนุษย์ใช่ครับก็เลยไปเจอกับไอ้
เบื่อเจอมนุษย์
เจ้าหมาเจ้าแมวเจ้าอะไรก็ว่าไป
แล้วปกติเลี้ยงหมาอยู่อยู่อยู่แล้วไหมครับ
เลี้ยงหมาที่บ้านอยู่แล้วครับมีตัว่เดียวเลย
อา โอเค แล้วเพลงนี้เนี่ยอยากรู้ว่าเขียนเมโลดี้ก่อนหรือว่าเขียนเนื้อก่อนหรืออะไรยังไงก่อน
อืม จริงๆมาจากคอนเซปต์อันนี้ก่อนเนี่ยแหละครับแล้วก็พอคอนเซปต์นี้ปุ๊บเราก็อยู่กับกีตาร์ตัวหนึ่งเนาะแล้วก็
ครับ อืม
มันมาพร้อมกันเลยครับเมโลดี้กับกับเนื้อ
มาโอเค เกาๆไปแล้วก็ได้เมโลดี้ได้
ใช่ก็
โครงมา
When I look in your eyes อะไรอย่างเงี้ยมันมันก็มาพร้อมกันเลย
โอเค
ใช่ครับ
แล้วอยากให้อธิบาย สไตล์หรือความเป็นเอ่อตัวเองกับเพลงนี้หน่อยว่าเฮ้ยแบบออกมาแล้วมันมันมันออกมาเป็นเป็นแบบ genre ไหนหรือมันเป็นเป็นเป็น feel เป็น mood แบบไหนอะไรเงี้ยครับ
ครับจริงๆถ้าพูดว่าเป็น genre ไหนนี่ผมก็ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือ genre ไหน อาจจะมีความ มันก็มีความอินดี้แหละ
อืม
นะครับมีความจริงๆมันอาจจะมีความ soul นิดนึง
อืม
เพราะว่า
แต่เดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นต้องต้องเป็นแบบว่า genre ตายตัวเนาะเพลงสมัยนี้มันแบบมัน all แบบ mix หมดเลย
ครับ ครับเหมือนผสมกันเละเทะเลยครับก็ออกมาเป็น dialogue นี้ก็พยายามกะกะให้มันเป็น easy listening เนี่ยแหละครับ
ครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่าตอนแรกไม่ได้ shape เหมือนกันว่ามันจะเป็น genre ไหนโดยเฉพาะอะไรเงี้ยแค่อยากให้มันมีความค่อยๆไปค่อยๆไปอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนเรื่องที่เราเล่าอะไรเงี้ยครับอืม
อืม โอเค แล้วเมื่อกี้เราคุยกันนิดนึงแล้วแอบคุยแล้วน้องอูฐใน เอ็ม วี เนี่ยเป็น symbol ที่แทนน้องหมาเมื่อกี้ที่เราพูดหรือเปล่า
ครับ
แล้วทำไมไม่ใช่ตุ๊กตาหมา
เพราะว่าเดี๋ยวมันตรงเกิน
เดี๋ยวมันตรงเกิน
<laughs> ไม่ไม่มีอะไรเลย
โอเค
ใช่ก็คือเหมือนพอเรามีคอนเซปต์นี้ของเพลง Dialogue ใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็คิดถึง มิสเตอร์ Bean ครับ
อ่า
เราคิดคิดถึง มิสเตอร์ Bean กับเท็ดดี้ที่เขาไม่ต้องสนใจโลกของคนอื่นอะไรเลย มันจริงๆในนั้นมันก็แอบเห็นแก่ตัวเหมือนกันนะตัว มิสเตอร์ Bean แต่ว่า
เขาไม่เคยพูดอะไรเลยเนาะเราเห็นแต่ action ของเขาอ่ะ
แล้วมันแทบไม่มี dialogue ในนั้นเลย แต่ว่ามันจะมีไอการ acting ของเขากับเท็ดดี้นะครับ ที่มันคุยอะไรกันก็ไม่รู้ที่ไม่มีคำศัพท์ไม่มีอะไรเลย แต่ว่าเอ้ยมันดูรู้ใจกันจังวะ
อืม
เราก็เลยเอาไอเดียเนี้ยคิดว่าน่าจะเหมาะกับเพลงนี้ แต่เราเราเปลี่ยนจากเจ้าหมีเนี่ยเป็นอูฐแทน เพราะว่า
เป็นอูฐแทน
เลื่อนไปใน Shopee แล้วไปเจอตุ๊กตาอูฐแล้วเออ ตลกดิเอามาเลยอะไรเงี้ยครับ
random มากโอเคแต่ดีชอบ
ครับ
แล้วเอ่อในการทำเพลงทั้งหมดเลยครับตั้งแต่ช่วงที่อยู่วงปิกนิกจนมาถึงช่วงเนี้ย
ครับ
มีช่วงไหนที่แบบรู้สึกแบบ burnout บ้างไหมแล้วแบบมีวิธีการแบบกลับมาแบบ reset ตัวเองยังไงหรือเพิ่มไฟแต่ให้ตัวเองยังไง
ครับ จริงคิดว่าตลอดเวลาเลยครับ
อืม
มันจะ on and off
อืม
เรื่อยๆเลย แบบ
เข้าใจ
ในหนึ่งเพลงปุ๊บหนึ่งเพลงที่เรารู้สึกว่า ว้าว เราเขียนมันมันมาได้ยังไงวะ เขียนมาเสร็จจบปุ๊บทุกอย่างกลับมาฟัง เอ๊ะมันดีพอหรือยัง
อ่า
มัน ต้องอีกนิดนึงแล้วกัน พอจะแต่งต่อแต่งต่อสักพักหนึ่ง burn out อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันจะเป็นรู้สึกว่ามันเป็นวงจรเรื่อยๆ ที่แบบสลับกันอย่างงี้ไม่ไม่หยุดเลย
อืม
ซึ่งวิธีแก้ของฝุ่นแล้วกันก็เอ่อพยายามเปลี่ยน routine นะครับ เปลี่ยน routine ในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นแบบตอนเช้าปกติเราตื่นมาแต่งเพลงเลย เราอาจจะไปทำนู่นทำนี่ก่อน อาจจะไปวิ่ง
อืม
อาจจะไปตีแบดก่อนทำตัวเองให้แบบให้จิตใจสงบ
อืม
ลงก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอเปลี่ยน routine ปุ๊บ มันรู้สึกว่ามัน fresh ขึ้น กับอีกอย่างหนึ่งก็คือเปลี่ยน environment ทำงานครับ
อืม
ฝุ่นเพิ่งจัดแบบสตูจัดห้องใหม่จัดแบบห้องที่ปกติเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วอยู่ดีมันก็ flow ขึ้นมาแบบประมาณหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคก็ถือว่าอันนี้เป็นวิธีที่ดีนะเผื่อ
อืม
METsters คนไหนรู้สึกว่า burnout อาจจะเอาวิธีนี้ไป apply ได้นะวิธีเราเปลี่ยนแบบว่า environment หรือเปลี่ยน surrounding อะไรเงี้ยมันอาจจะแบบช่วยทำให้เอ้ยเรารู้สึกอยากจะทำอะไรขึ้นมา
ใช่
มากมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
โอเคแล้วถ้าไม่ได้เป็นนักร้องถ้าไม่ได้เป็นศิลปินอ่ะ
ครับ
อยากทำอะไรมีเคยคิดไว้บ้างไหม
อาจจะเป็นนักกีฬาแบดนะฮะ
จริงเหรอแสดงว่าชอบตีแบดเพิ่งเห็นเมื่อกี้บอกว่าชอบแบบไปตีแบดอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ชอบ ชอบใช่ชอบชอบตีแบดครับ
อ่า
ก็จริงๆคือเรียนตั้งแต่ตอนเด็กแล้วเราหยุดไปเป็นสิบปีเลยครับ
โอเค
แล้วเพิ่งเพิ่งกลับมาตีช่วงประมาณปีกว่าเนี่ยแหละ แล้วเราก็ตอนนี้เราอินอินมากแบบไปดูเขาแข่งไปดูแบบไม้ดูนู่นนี่นั่นดูท่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่เราก็เป็นได้ทั้งสองอย่างทั้งนักร้องทั้งนักแบดปะ
ใช่ โอ้ไม่น่าไหวครับแค่นักร้องก็เครียดตายแล้วครับ <laughs> ใช่ใช่ต้องมีเวลาซ้อมด้วยใช่
ไม่ได้ มันต้องมีเวลาซ้อมมันต้องอะไรด้วยเนาะถ้าจะเป็นนักกีฬาเนาะแล้วทุกวันนี้ก็คือยังมีกลุ่มแก๊งแบบไปตีแบดอะไรอย่างนี้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ก็ไปเรื่อยๆเลยครับ
I see ในอนาคตอยากร่วมงานกับใครเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
โอ้หมายถึงว่าที่เป็นแบบศิลปิน featuring กันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้ยังมีเยอะเหมือนกันนะครับ เป็นในในประเทศหรือต่างประเทศอะ
ได้หมดเลย
ฝันไกลนิดนึงนะครับ
ถ้ามันเกิดขึ้นได้อะ let's say ว่า if it can if if it happens
<laughs> โอเคฝันไกลนิดนึงครับฟูจิคาเซะฮะ
อ๋อคือเราเปิดบ่อยมากตอนนี้เขามามากๆเลยเนาะคนชอบเขาเยอะมาก
เหรอครับ ครับครับชอบ ชอบสไตล์เขามาก
ได้ไปดูไหมที่เขาเพิ่งมา
ผมไม่ได้ไปดูผมติดงานตอนที่เขามาผม
อ่า
ผมเซ็งมากครับใช่ใช่
โอเคแล้วมี plan ที่จะทำเพลงอื่นๆอีกไหมที่เป็นเป็นอาจจะเป็นแนวอื่นหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แนวอื่น คือจริงๆ ตอนนี้มีทำ demo ที่คิดว่าภาพรวมน่าจะเป็นอัลบั้มอะไรเงี้ยครับ
อืม
ที่เราจะปล่อยน่าในปีหน้าแหละ ก็ในในบั้มเนี้ย
เย้
จริงๆ มันมีหลายแนวมากเลยครับ
ครับ
มีทั้งมีความแบบลาตินลาตินนิดนึง
อืม
ก็มีเหมือนกัน มีทั้งเพลงแบบโห pop indie pop จ๋าๆเลยก็มี มีเพลงที่มันออก folk folk หน่อย แบบค่อยๆเล่าหน่อยก็มีเหมือนกัน เต็มเต็มเลยครับในบั้ม
ดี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 
ครับ
แล้ว เอ็ม วี ตัวไหนของอัลบั้มนี้ที่ฝุ่นชอบมากที่สุด แล้วก็เพราะอะไร
เอาเป็นเอาเป็นที่เร้าใจที่สุดแล้วกันครับตอนถ่ายก็คือ <laughs> ตัวเพลงที่ชื่อ Ready อะครับ
อือหือ
ซึ่งฝุ่นจะเป็นกรรมการมวยปล้ำอยู่บนเวที แล้วมันก็จะมีพวกช็อต sync ช็อตอะไรอย่างเงี้ยที่แบบฝุ่นต้องอยู่บนเวทีแล้วหันหลังให้เขาแล้วเขาก็มีแบบ action มวยปล้ำแบบตุ้มตามตุ้มตามกันอยู่ฮะแล้วก็คือเหมือนฝุ่นต้องต้อง sync ให้เป๊ะที่สุด <laughs> เพราะว่าถ้าถ้าเราแบบขอ reset เขาอีกทีนึงอ่ะเขาจะเจ็บอีกรอบหนึ่ง
อ่าเขาก็ต้องทำเขาต้องแบบ
อ่าแล้วแล้วท่าเขาคือแบบตุ้มตามตุ้มตามกันมากเลยครับก็ก็เลยรู้สึกว่าโอเค
action กันใหม่หมดเลย
น่าจะเป็น เอ็ม วี ที่เร้าใจที่สุดในชีวิตละ
เราใจในการที่ต้อง lip ต้อง sync ให้ตรงใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เมสเตอร์กลับไปดูนะเพลงนี้ว่าฝุ่นต sync ตรงหรือเปล่านะครับ
Ready นะครับ Ready
อ่าวันนี้ฝุ่นมา Met หนึ่งศูนย์เจ็ดทั้งที่มีอะไรอยากบอกกับ Medsters บ้างไหมครับ
เอ่อหลักๆน่าจะเป็นอยากฝากผลงานละกันนะครับ
อืม
ก็เพลงล่าสุดเนี่ยแหละครับ Dialogue ฝากไปติดตามได้ชื่อว่า F O O N ฝุ่นเลยนะครับ ใน streaming platform ต่างๆ แล้วก็ถ้าเป็น YouTube นะครับ จะเป็น YouTube ของ RatsRecords
ครับผม
นะครับ ก็ไปติดตามกันได้ ขอบคุณมากครับผม
เย้ last but not least ไหนๆมาแล้วเราเห็นว่ามีกีตาร์มาด้วย
อุ๊ย
สักนิดหนึ่งได้ไหมล่ะส่งเข้าแบบว่าก่อนให้
ได้ครับ
Medsters ไปฟัง Dialogue แบบเต็มๆวันนี้เอาสักแบบสัก
โอเค
hook หนึ่งละกัน นี่เป็นคนที่แบบว่าพกกีตาร์มาด้วยแล้วดีใจมากๆเลยปกติว่าเวลาเวลาทุกคนมาฝากเพลงอ่ะจะร้องอย่างเดียวอะไรเงี้ยเราก็จะคิดอยู่ว่าเฮ้ยแบบอยากให้มีกีตาร์มาด้วยจัง
ครับ อ่า
แล้ววันนี้ก็ฝุ่นเอากีตาร์มาด้วย
ครับฝุ่นก็เห็นคนอื่นเขามาร้องกันแต่ฝุ่นกลัวร้องอย่างเดียวเดี๋ยวยิ่งเพี้ยนเข้าไปใหญ่
<laughs>
โอเคครับ
Cause when I look in your eyes, I can tell everything that we are thinking about. There ain't no need to say a word, 'cause in our eyes, we're sharing everything that we are feeling right now. With you, I need no dialogue at all.
เย้พอมาก oh my god ขอบคุณฝุ่นมาก ๆ เลยนะครับ
ขอบคุณครับ
และนั่นก็คือ Dialogue นะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟังพร้อมกันได้เลยนะครับ Medsters วันนี้ขอบคุณฝุ่นมาก ๆ เลย เพลงหน้ากลับมาอีกนะ
ขอบคุณครับ
กลับมาหาอีก
ได้เลยครับขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณมากครับ ไปฟังกันเลยนะครับ Medsters Dialogue จากฝุ่นครับ